สวัสดีค่ะ วันนี้แนะนำเป็น Honda City แซด เอ็กซ์ นะคะทุกท่าน ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีบริการส่งด้วยนะคะ เจ้าของรถในคลิปนี้นะคะทุกท่าน Honda City ปี ศูนย์สาม แท้ มี airbag คู่ เป็นรถบ้านแท้นะคะ เดิมๆโรงงานเลยค่ะ เครื่องยนต์ IDSI นะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้เข้าง่ายเข้านิ่มนะคะ ปรับเจ็ดสปีดที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะทุกท่าน ออปชั่นการใช้งานล้นๆเลยนะคะ คันนี้ราคามิตรภาพค่ะ เบาะภายในนะคะ เป็นกำมะหยี่เดิมๆนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะทุกท่านสวยๆ แอร์หนาวค่ะ เพลงเพราะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ดีค่ะ ช่วงล่างดีแน่นๆนะคะ สามารถขับทางไกลได้สบายเลยค่ะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ แต่ราคามิตรภาพนะคะ สีก็เดิมๆนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไร แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ก็มีอายุ อายุหลายปีแล้วเนาะ ก็ต้องมีริ้วรอยบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมคะทุกท่าน ภาษีพรบปี หกห้า มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เน้นติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ เจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการนัดดูรถนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ พิกัดดูรถได้ที่รังสิตนะคะทุกท่าน หากท่านใดนะคะ ไม่มีเวลาไปดูรถนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูได้นะคะ เปิดดูกันสดๆได้เลยนะคะ ตลอดเวลานะคะ ทุกท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่างั้นนะคะ มีบริการส่งถึงหน้าห้องนะคะ หากท่านใดถูกใจนะคะ แต่ไม่มีเวลามาดูรถด้วยตนเองนะคะ วิดีโอคอลดูแล้วถูกใจนะคะ ก็สามารถติดต่อให้เจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ เดินทางไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ